ระบบเพื่อการจัดการ เราเรียกระบบนี้ว่าระบบ เอ็ม ไอ เอส นะคะ
อืม
ระบบ เอ็ม ไอ เอส จะช่วยดูตัวสีแดงนะคะ เป็นระบบที่ช่วยในการตัดสินใจ ช่วยในการตัดสินใจเช่น ยอดเราจะดูยอดขาย เราก็จะดูยอดขายประจำสัปดาห์ เราจะดูว่าสัปดาห์นี้ เช่นเราเปิดร้านกาแฟนะคะ สัปดาห์นี้ขายกาแฟอะไรได้ดี ดังนั้นในสัปดาห์หน้าหรือเทรนด์ของเดือนต่อไป เราก็จะคำนวณได้แล้วค่ะ ว่าเราจะซื้อเมล็ดกาแฟอันไหน หรือยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า อีกไม่กี่วันจะเป็นวันแม่ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำโปรโมชั่นเกี่ยวกับวันแม่ อาจจะถ้ามากับคุณแม่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือถ้าซื้อสินค้า อย่างเมื่อวานน่ะวันที่แปดเดือนแปดนะคะ มันก็จะมีโปรแปดเดือนแปดออกมาใช่ไหมคะ Shopee Lazada โอ้ยหลายหลายสิ่งเลยนะคะ ลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป นี่คือระบบที่เอามาช่วยในการบริหารจัดการ ถึงถึงบอกว่าปัจจุบันนี้ใครมีข้อมูลยิ่งมากยิ่งดี เพราะข้อมูลมันจะบอกร่องรอยของของที่มาที่ไปของการขาย ที่มาที่ไปของพฤติกรรมผู้บริโภคอะค่ะ เพื่อจะได้วางแผนอนาคตว่าจะทำอย่างไรกับธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ อย่างภาพนี้นะคะ ถ้าถามท่านว่ายอดขายสินค้าในประเทศ เห็นภาพนะคะ ประเทศใดขายสินค้าที่ประเทศเราเนี่ย ขายได้มากที่สุด ขายให้เขาได้มากที่สุด ถ้าดูจากกราฟ มองออก
ยู เอส เอ
ยู เอส เอ
อเมริกาเหรอคะ ยู เอส เอ
ใช่ ใช่ค่ะ เป็น ยู เอส เอ ทำไมถึงว่า ยู เอส เอ เพราะว่าช่องของ
เงินมันเยอะ
กราฟ เยอะสุด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นรัฐบาลเราก็ต้องเห็นแล้วว่า เอ้ย ดังนั้นเราส่งสินค้าไป ยู เอส เอ เราจะต้องส่งเสริม เพราะกราฟมันเยอะสุด แต่ในทางกลับกัน ตัวน้องสีเหลืองๆกราฟสีเหลือง ก็คือส่งไปที่อิตาลี หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเทียบกับสหรัฐคือ สามสิบหก เพราะฉะนั้นถามว่าอิตาลีเนี่ยเราส่งสินค้าได้ไหม ได้ แต่ยอดซื้อก็ไม่เยอะ ดังนั้นเราก็จะวางแผนถูกแล้วนะคะ ว่าเอ้ยเราจะไปลงทุนที่ไหนประเทศใด อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะช่วยทำให้เราสามารถประเมินยอดขายแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนได้นะคะ ก็เอามา apply เข้ากับธุรกิจของเราเอง อันที่สี่ค่ะ จะเป็นระบบที่เรียกว่าระบบการตัดสินใจนะคะ ก็คือ Decision Support System ตัวย่อที่อาจารย์บอกว่าจดไว้เมื่อกี้ค่ะ
ดี เอสเอส
คือ D
เอสเอส
S S D Decision แปลว่าการตัดสินใจ Support สนับสนุน System แปลว่า
ระบบ
ระบบ เพราะฉะนั้นระบบในการตัดสินใจคือระบบ ดี เอส เอส เวลาเวลาจันถามในข้อสอบจันจะถามแบบ apply นะคะ เช่น เช่น เช่นจันจะอาจจะถามว่า หาก หากนักศึกษาจำเป็นจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า หรืออาจารย์ใช้คำว่าหากนักศึกษาจะต้องคาดการณ์สถานการณ์การลงทุน ถ้ามีคำว่าเปรียบเทียบ คำนวณ วิเคราะห์เนี่ย ดังนั้นจะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ ให้เลือกตอบเป็นระบบ ดี เอส เอส นะคะ ก็คือเอามาช่วยให้การตัดสินใจได้ถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้น คือการ การใช้ระบบเข้ามาช่วยอะค่ะ มันจะทำให้เกิดมีความมั่นใจ มันจะทำให้เรามีข้อมูล มันจะทำให้เราเห็นที่มาที่ไป แล้วก็ทำให้การตัดสินใจแม่นยำมากยิ่งขึ้น เคยไปไหนแล้วใช้ จี พี เอส ใช่ไหมคะ ในการขับรถ
เคยครับ
ค่ะ แล้ว จี พี เอส ก็จะขึ้นเส้นทางบางครั้งจะขึ้นหลายเส้นทางใช่ไหมคะ
ถูกครับ
แต่สุดท้ายคนที่เลือกว่าเราจะไปสมมติว่ามันมีสองเส้น เส้นน้ำเงินเข้มกับเส้นน้ำเงินอ่อน เราจะเป็นคนเลือกเอง และบางครั้งการที่เราเลือกเองนั้นน่ะ อาจจะแม่นยำมากกว่า จี พี เอส บอกด้วยซ้ำ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับอาจารย์
<laughs> อันนี้ใช่เลย
ขับขับไป จี พี เอส บอกไม่รู้จัก
ค่ะ เมื่อวานเหมือนกันค่ะ ถนนเขาซ่อมถนนอยู่ปัตตานี แต่แต่ว่าเขาบอกให้เราไปกลับรถใต้สะพาน แต่เขา จี พี เอส เขาไม่รู้ว่ามีงานก่อสร้างอยู่ เราไปจนสุดทางเลยค่ะ
อืม
แล้วมันก็มีแบรีเออร์ตั้งไว้ แล้วก็ต้องหาทางกลับรถเหมือนกัน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือระบบเนี่ยมันเอามาช่วยให้เราตัดสินใจ แต่สุดท้ายคนที่ตัดสินใจก็คือ เราเองนะคะที่เป็นผู้ใช้งานนะคะ
ตัวเรา
ขับไปบอกหาไม่เจออีก จี พี เอส ก็ พาเราเข้า ป่าเข้าดงเข้าดอยไปก็มีนะคะ แต่ก็
เข้าหมู่บ้านเข้าถนน ลูกรังไปทั่วเลยค่ะอาจารย์
ใช่ไหมคะ เข้า เข้าอะไรนะที่เรียกว่า เส้นทางชนบท
ใช่เส้นทางชนบทอะค่ะอาจารย์
อ๋อ เนาะก็
ชอบพาไปวัดค่ะอาจารย์ชอบพาไปวัด
ใช่ไหมคะโอ้ พาไปวัดด้วย <chuckles> แต่
จี พี เอส พาไปวัด
ค่ะ แต่จะพูดไป ตอนสมัยพวกเราที่เรายังรุ่น รุ่นเจนเราอะไม่ได้เกิดมาพร้อมกับ จี พี เอส แต่แรก
ต้องจำทางเอาค่ะอาจารย์
ต้องจำทางกับถือ
ใช่จำเอ่อที่สำคัญสำคัญ
ค่ะ กับถือแผนที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือแผนที่
ถูกถูกต้องนะครับ
แล้วเราก็ไปกันถูกเนาะ
ถูก
ว่าไหม <chuckles> เออไปกันถูก
กลับถามค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปหาซื้อแผนที่ไม่เจอแล้วครับ
กลับถามทาง
สอบถามนะคะ
ขับขับรถตามรถเมล์
อ๋อ เราจะรถเมล์ <chuckles> ชัวร์สุดใช่ไหมคะ ขับไปจอดถามไป เออ ก็เนาะ เป็นความนึกถึงแล้วก็สนุกดีใช้ใช้แมนนวล แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้น อย่างน้อยก็มี จี พี เอส ช่วยนะคะ โอเค นี่เล่าให้ฟังให้เห็นภาพนะคะ เป็นระบบเรื่องของการตัดสินใจ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างภาพนี้นะคะ เป็นตัวอย่างแผนที่ประเทศไทย ที่มีการ เก็บรายได้ของเกษตรกรนะคะ เขาก็จะเอามา พล็อตเป็นตัวสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียว เพื่อให้ดูว่า จะกระตุ้นเศรษฐกิจที่จังหวัดใดนะคะ ระบบต่อมาค่ะ เราเรียกว่าระบบ เคยได้ยินระบบนี้ไหมคะ เรียกว่าระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ เอส นะคะ จี ไอ เอส ก็คือ เอ่อ Geographical Information System นะคะ ระบบภูมิศาสตร์จะเป็นการวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับผิวโลก ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม อันนี้จะเกี่ยวข้องกับดาวเทียม นะคะ ทำไมว่าเกี่ยวข้องกับดาวเทียม เพราะว่า เราจะเอาดาวเทียมเนี่ยค่ะ เข้ามาช่วยในการ ดูภาพทางอากาศ ทำไม ในกรุงเทพอะ ถึงมี มีคอนโดเกิดขึ้น แล้วมีนายหน้าในการขายที่ดิน แล้วทำไมเขารู้ว่าตรงนั้นที่มันว่าง ก็เพราะว่าเขาใช้ จี พี เอส ในการส่อง แล้วก็มาร์กจุดนะคะ แล้วก็เหมือน เหมือนใครที่ทำในเรื่องธุรกิจขายที่ดินนะคะ เขาก็จะเห็นจากภาพทางอากาศ ทีนี้มันก็จะมี
เดี๋ยวนี้เรา search หาที่ของเราอะอาจารย์แค่เรามีเลขที่มันก็ search เข้าไปดูได้เลยว่าที่ของเราเป็นยังไงมีใครบุกรุกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างอย่างมีที่อยู่อยู่ภาคเหนือเนี่ยเรา search เข้าไปว่ามีการสร้างบ้านของเราไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันสามารถดูได้เลยค่ะชัดมากเลยค่ะอาจารย์
ชัดมากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลย แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอีกอันนึงค่ะ ก็คือ เวลา เคย เคยไหมคะ เวลาเราจะไปเที่ยวแล้วเราจะทำการบ้านก่อน เราจะใช้โหมดที่เรียกว่า Google Street เหมือนเราไปเดินในถนนตรงนั้นเลยอะค่ะ มันจะมองซ้ายขวาได้เลยนะคะ คือถ้า ถ้าเป็นภาพทางดาวเทียมมันจะเห็นภาพเหมือน เหมือนนกมองลงมาที่พื้นดินใช่ไหมคะ เราจะเห็นพื้นดินเรา มันจะมีปุ่มหนึ่งจะเขียนว่า Google Street มันจะเป็นรูปคน ลองใช้ดูนะคะ เรา เรากดคน แล้วเราจะเหมือนเราไปยืนอยู่ตรงนั้นค่ะ แล้วเราใช้เมาส์อะหมุนซ้ายหมุนขวาเราจะเห็นหมดเลย มันจะช่วยให้เราอะไปไหนเราไม่หลง อันเนี้ย อันเนี้ยช่วยได้ ระบบ จี พี เอส เนี่ยค่ะ ถ้าพูดแล้วนะคะ นอกจากจะดูในเรื่องของพื้นดินหรือภาคพื้น มันสามารถดูไปได้แม้กระทั่งใต้ดินนะคะ มันจะใช้เรดาร์ชนิดพิเศษ ที่เขาบอกว่า ที่เขาบอกว่าทำไมเขาถึงรู้ว่าใต้แผ่นดินตรงไหนมีบ่อน้ำมันนะคะ หรือเวลาคนเดินเรือ ทำไมเขารู้ว่าตรงไหนมีปลาเยอะๆ ที่เรือประมงเขาออกหากินนะคะ เขาก็จะใช้เรดาร์เหล่านี้ละค่ะช่วยนะคะ ก็ถือเป็นระบบหนึ่ง เอาจริงระบบสารสนเทศหรือ ไอ ที นี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของการดำรงชีวิตมนุษย์มากเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ เราเรียกว่า G จี ไอ เอส สำหรับรายได้ของเกษตรกรนะคะ รายได้ของเกษตรกรก็จะ predict ว่าเกษตรกรจังหวัดไหนนะคะ มีรายได้เท่าไหร่ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรก็จะเป็นผู้เก็บไว้นะคะ อันนี้ค่ะ เป็น จี ไอ เอส สำหรับประเมินราคาที่ดินนะคะ โดยกรมธนารักษ์ก็จะเป็นผู้ทำการประเมิน เคยได้ยินคำว่าผังเมืองไหมคะ
เคย
ผังเมืองหรือกรมผังเมือง
เคยค่ะ
เคย
ค่ะ กรมผังเมืองเนี้ยค่ะ เขาก็จะ <coughs> ทำการทุกๆประเทศจะมีกรมผังเมือง เพื่อที่จะวางผังเมืองให้มันสวยงามนะคะ ให้มันเอ่อมีถนน ก่อนจะสร้างถนนหรือทางด่วนต่างๆ เขาก็จะต้องมีการสำรวจ เพื่อให้มีทัศนียภาพที่สวยงามนะคะ เอ่อ อาจารย์เพิ่งได้มีโอกาสไปเขาใหญ่มาเป็นงานเกษียณ ก็ไม่ไม่ได้ไปเส้นทางนั้นนานมากเลยนะคะ เพิ่งได้จะเห็นถนน เอ็ม หก เอ็ม หก ใช่ไหมเขาเรียก เอ็ม หก ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอ็มหก
ใช่ครับ
ค่ะจากโคราชไปค่ะ
ชอบเรียก M ชอบเรียก เอ็ม สิบหก ทุกทีเลยอ่ะพี่
เอ็ม หก ค่ะอาจารย์
เอ็ม หก ทีนี้แล้วแล้ว เอ็ม หก เนี่ยค่ะ เออเขาก็จะตัดถนนเนี่ย ผ่านตัวที่เป็น ตั้งแต่สระบุรีไปถึงโคราช
มาขึ้นตรงแถวเอ่อปาก
ปากช่องค่ะ
ปากช่องค่ะปากช่องแล้วมามามาลงที่โคราชค่ะมันใช้ได้แค่นี้ เอ็ม หก มันยังมันยังไม่มีต่อค่ะอาจารย์
อ๋อยังไม่มีต่อ
ค่ะ
ค่ะตอนตอนจันกลับจากกรุงเทพเข้ากรุงเทพอะค่ะเห็นมันจะเป็นเอ่อทางยกระดับขึ้นคือจะพูดว่าเขาผ่านภูเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผ่านเอ่อรู้รู้สึกสวยงามเหมือนกันนะคะ
มันผ่านมันตัดลำผ่านลำตะคองมาค่ะสวยค่ะถนนเส้นนี้ค่ะ
อ๋อ อืมอืมไม่มีโอกาสได้ได้ขึ้น
สวยค่ะอาจารย์มาแต่ว่าอ่าถนนเส้นนี้น่ากลัวตรงถ้าขับเพลินแล้วหลับใน
อ๋อหลุดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลุดได้
อ๋อโอเค อันนี้ก็ต้องใช้ระบบ จี ไอ เอส ในการดูผังก่อนก่อนที่จะวางแผนลงลงมือสร้างอีกอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นที่จะไปกาญจนบุรีตรงนั้นน่าจะเรียกว่า เอ็ม แปดหนึ่ง นะคะวันนั้นหลงเหมือนวันนั้นไปด้วยความหลง จี พี เอส พาพาหลงเรียบร้อยยาวเลยค่ะก็ถนนดีนะคะถ้าท่านใดจะไปกาญจนบุรีแนะนำให้ใช้รู้สึกว่าตอนนั้นอาจารย์ที่ไปเนี่ยร้อยไม่ได้จ่ายเขาให้วิ่งฟรีแต่ถ้าไปถึงเมืองกาญถนนประมาณสี่เลนนะถนนดีมากร้อยห้าสิบบาทวิวข้างทางสวยแบบตรงอย่างเดียวถนนดีมากนะคะอันนี้ก็คือใช้ระบบ จี ไอ เอส เข้ามาช่วยเหมือนกัน โอเค อันต่อมา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงค่ะ ที่ที่บอกว่า จี ไอ เอส ช่วยในการประเมินราคาที่ดิน เหมือนเวลาจะขายที่ดินเนาะ เราก็จะมาดูว่าตรงไหนเป็นแหล่งชุมชนใช่ไหมคะ หรือในเมืองที่ดินก็ค่อนข้างจะแพงก็จะพล็อตตามระบบดาวเทียมนะคะ อีกอันนึงค่ะ เราเรียกว่าระบบสารสนเทศที่เชื่อมโยงทั้งองค์กร ในองค์กรในหลาย ๆ องค์กรเนี่ยจะมีหลาย ๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับลูกค้า การผลิตการสินค้า แล้วก็ระบบขาย ระบบหลังบ้านหน้าบ้าน ระบบจ่ายเงินเดือน ระบบสินค้าคงคลัง ที่พูดมานี่คือระบบหมดเลย แต่การที่จะเอาระบบหลาย ๆ ระบบมารวมกันให้ใช้ได้ทั้งองค์กร เราจะเรียกระบบนั้นว่าเป็นระบบศูนย์กลาง ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Enterprise Wide System นะคะ ก็คือเป็นระบบกลางขององค์กรนะคะ เพื่อจะทำให้ทุกคนในองค์กรเข้ามาช่วย จะสังเกตว่าตัวสีเทาในภาพที่ปรากฏ คือหัวใจหลักสำคัญ หรือถ้าได้ยินคำว่า Enterprise System ที่ไหน ต่อจากนี้ให้เข้าใจเลยว่าคำว่า Enterprise คือการรวมหลายๆระบบในองค์กรมาอยู่ที่เดียวกัน คำว่ารวมมาไว้ที่เดียวกันหมายความว่ายังไงก็คือว่าจะใช้เซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวกัน หรือเก็บไว้ที่ฐานข้อมูลตัวเดียวกัน อย่างพวกเราเนาะทำในส่วนประกันใช่ไหมคะ แต่ละคนอยู่แต่ละจังหวัด แต่ทำไมอยู่แต่ละจังหวัดสามารถทำงานได้ ก็เพราะว่าสำนักงานใหญ่ที่อยู่ที่กรุงเทพมีระบบฐานข้อมูล และใช้อินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อ มันก็เลยทำให้เราอยู่ตรงไหนในประเทศไทยเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ผ่านอินเทอร์เน็ต เห็นภาพไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเช่น อันนี้นะคะ ตัวสีเขียวคือระบบการเงิน Finance การเงินและก็บัญชี อ่า ระบบการขายและ Marketing นะคะ สีเหลืองจะเป็นเรื่องของ เอ่อ
ระบบการผลิต
manufacturing เอ่อ production ก็เรื่องของ
การผลิต
product หรือการผลิต แล้วก็ human resource ก็คือทรัพยากรบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคนในองค์กร ดังนั้นแล้วหัวใจสำคัญอย่างที่อาจารย์บอกอะค่ะ จะอยู่ที่น้องสีเทา เพราะฉะนั้นถ้าระบบตรงกลางสีเทาล่ม แน่นอนระบบสี เหลืองเขียวข้างๆเนี่ยก็จะล่มตามนะคะ ก็จะล่มตาม เขาถึงบอกว่าการทำระบบใหญ่ในองค์กรใหญ่ๆจะมีระบบสำรอง หากระบบสีเทาล่ม ดังนั้นระบบสำรองเราจะมีการ backup ก็คือมันจะบูตตัวเองขึ้นมาใช้ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ระบบจะล่มจะเกิดขึ้นน้อยมากนะคะ ถึงทำไมเคยเคยคิดไหมคะว่าทำไมเราถึงโอนเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราไปไหนเราใช้พร้อมเพย์ได้ แต่บางครั้งตอนกลางคืนหลังเที่ยงคืน โดยเฉพาะธนาคารสีฟ้าชอบ ชอบไม่ให้โอนเงินหลังเที่ยงคืนตลอดเลย เคยเจอไหมคะ แล้วก็จะบอกว่าปรับปรุงชั่วคราว หกโมงเช้าถึงใช้ได้ปกติ
เจอค่ะอาจารย์
เจอไหมคะ เคยเจอไหม
นี่ก็ห้าทุ่มก็ไม่ให้โอนแล้วนะ
ห้าทุ่มอย่างนี้นะคะ บาง
ใช่
บางทีอ่ะเราอย่างอาจารย์ก็ชอบสั่งแก๊ปกินข้าวดึกๆอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มันก็ไม่ให้โอน เราก็ ก็จะต้องมีบัญชีแอปสีอื่น สีเขียว สีม่วงไว้บ้าง แบ่ง แบ่งกระจายเงินออกไปนิดหน่อย เพื่อเอาไว้สั่งซื้อสินค้า แต่ก่อนช่วงโควิดยิ่งหนักเลยค่ะ ชอบไปกินตีน้อยดึกๆ เพื่อนก็มาชวนแล้วก็ออกไป แล้วก็ไปถึงหน้างานก็โอนเงินไม่ได้ เออ ก็ต้องวิ่งไปกดเงินกัน อันนี้ค่ะ เล่า เล่าให้ฟังให้เห็นภาพว่า เพราะฉะนั้นระบบออนไลน์อ่ะ มัน มันมีข้อดีแต่ว่าก็ต้องมีการเผื่อช่องทางระบบล่มไว้บ้างนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายเราเรียกว่าระบบปัญญาประดิษฐ์ หรือระบบผู้เชี่ยวชาญ ระบบปัญญาปฏิบัติก็เป็นปัญญาประดิษฐ์ไหมนะ คือระบบ เอ ไอ
ไอ
นะคะ Artificial Intelligence Intelligence แปลว่าอัจฉริยะ แปลว่าชาญฉลาดนะคะ แล้วก็ Expert System มักจะมาคู่กัน คำว่า เอ ไอ เนี่ยก็คือหมายความว่ามันเป็นการรวมระบบสารสนเทศค่ะ ไว้ที่เดียวกัน แล้วก็ทำ ทำให้ข้อมูลมาอยู่ในแหล่งเดียวกัน แล้วก็ทำให้คอมพิวเตอร์มันเกิดการเรียนรู้ พอเวลาเราจะใช้งานเนี่ย เราเพียงแค่ถามเข้าไปในระบบมันก็จะตอบให้ หรือถามเข้าไปไปในระบบที่เรียกว่า ChatGPT อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะตอบช่วยตอบให้ หรือบางครั้งมันจะช่วยในการแก้ปัญหานะคะ ในการแก้ปัญหาเช่น อย่างบ้านปัจจุบันนี้ถ้าบ้านที่เขาไฮเทคหน่อย เขาก็จะมีระบบติดกล้องวงจรปิดนะคะ แต่สามารถดูได้ผ่านโทรศัพท์มือถือ อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ หรือเครื่องซักผ้า ปัจจุบันนี้เครื่องซักผ้าก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะคะ เราสามารถเอาผ้าใส่ในเครื่องซักผ้าไว้ แล้วเราก็สั่งงานให้มันซัก พอเราถึงบ้านแล้วเขาก็ซักเสร็จพอดี เราก็เอาออกมาตาก อย่างนี้เป็นต้น ถือเป็นการใช้ เอ ไอ นะคะ ช่วยในการให้ชีวิตประจำวันมันง่ายยิ่งขึ้น อันนี้คืออันสุดท้ายก็คือเราเรียกว่าระบบผู้เชี่ยวชาญ หรือที่เรียกว่าระบบ Expert ทำไมถึงเรียกว่าระบบผู้เชี่ยวชาญ ก็คือว่า อ่า จะมีการเก็บความรู้ค่ะ เป็นความรู้หรือเทคนิคนะคะ เอาไว้ที่ฐานข้อมูลเช่น ผู้ชายคนนี้ที่เมาส์วางอยู่นี่นะคะ ผู้ชายคนนี้ค่ะ เป็นผู้ใช้งานระบบ ก็กรอกข้อมูลการทำงานลงในระบบข้อมูลทุกวันทุกวัน เจอปัญหาอะไรก็กรอกเอาไว้นะคะ จนเกิดเป็นองค์ความรู้ขึ้น วันดีคืนดี สมมุติว่ามีผู้เข้ามาใช้งาน ถามเข้ามาในระบบนะคะ ระบบมันก็จะหาคำตอบที่ดีที่สุดมาให้ อีกอันนึงยกตัวอย่างเช่น แอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการคาดเดาเรื่องของการป่วย มันจะมีระบบที่เราเป็นผู้ป่วยอะค่ะ ตอนนี้มีแอปนะคะ เราสามารถกรอกอาการที่เราเป็นยกตัวอย่างปวดหัวนะคะ ตัวร้อนนะคะ หรือว่ามีอาการจุกเสียด อาการเหล่านี้ค่ะ เรากรอกเข้ามาในระบบหรือแอปพลิเคชัน แล้วกดปุ่มให้ทำนาย มันก็จะทำนายให้ว่าอาการเหล่านี้อาจจะมีภาวะที่จะป่วยเป็นไข้หวัด หรือถ้าเรามีอาการจุกเสียดแน่นท้องก็อาจจะเป็นกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพื่อที่จะทำการประเมินโดยเบื้องต้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็ถือเป็นระบบผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่เอามาให้คำตอบ แต่สุดท้ายคนที่ตัดสินใจดีที่สุดก็คือมนุษย์นั่นเองนะคะ เป็นผู้ที่ต้องตัดสินใจนะคะ โอเค ที่วันที่วันนี้อาจารย์พูดพูดมาทั้งหมดเลย ออกก็สรุปนะคะ สรุปก็คือว่าเราพูดถึงนิยามของคำว่า ระบบสารสนเทศ ก่อนจะมาเป็นระบบสารสนเทศได้จะต้องเป็นข้อมูลมาก่อน ใช่ไหมคะ ก็คือ Data พอเอา Data มาผ่านการประมวลผล หรือผ่านการ processing เสร็จ Data ที่ได้นั้นจะถูกเรียกว่าเป็นระบบสารสนเทศหรือที่เรียกว่า
สนเทศ
information ทันที นะคะ แล้วอาจารย์ก็บอกว่า ประโยชน์เนี่ยของระบบสารสนเทศ ก็คือทำให้งานรวดเร็ว
รวดเร็ว
เอาข้อมูลมา ช่วยในการตัดสินใจนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุน แล้วอาจารย์ก็บอกว่า สามเหลี่ยมนี้นะคะ มีข้อสอบอาจารย์จะถามว่าไงคะ ผู้ใช้งานมีกี่ระดับ
มี
สามระดับ คำถามคือผู้บริหารมีกี่ระดับ คือสามระดับ แต่ระดับน้องสีเขียวคือผู้ปฏิบัติการเราไม่นับ นะคะ คนที่อยู่บนสุดต้องการข้อมูลไม่เยอะสรุปมาให้แล้วฉันจะตัดสินใจ คือผู้บริหารระดับสูง รองลงมาก็เป็นเป็นหัวหน้า ระดับผู้บริหารระดับกลาง วางแผนหนึ่งเดือนถึงหนึ่งปี จำได้ไหมคะ ส่วนหัวหน้างานและผู้ปฏิบัติการก็คือเป็นผู้ที่ทำงานประจำวันแล้วก็ทำการสรุปข้อมูลเพื่อส่งไปให้ผู้บริหารด้านบน นะ แล้วก็สรุปให้ฟังว่า แต่ละระบบที่ใช้ในองค์กรมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ใช้ให้เป็น โอเคค่ะ เรียบร้อย มีคำถามไหมคะ
อาจารย์ครับเอ่ออาจารย์สอบศุกร์ที่สามเอ้ยเสาร์ที่สามสิบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บทที่
สะดวกกันไหมคะ
สะดวกครับเอ่อบทที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
บทที่หนึ่งถึงสี่ค่ะ
หนึ่งถึงสี่นะครับโอเค
ข้อสอบหน้าทันโทษข้อสอบน่าจะประมาณ หกสิบข้อสามสิบคะแนน
อืม
โดยเบื้องต้นเท่านี้ก่อน เดี๋ยวอาจารย์ขอออกข้อสอบให้เสร็จ มันมันจะมีระหว่าง สี่สิบ ข้อ สามสิบ คะแนนกับ หกสิบ ข้อ เดี๋ยวอาจารย์มาแจ้งอีกทีนึง นะคะ
และอย่างนี้เราเรา
อาจารย์ติววันที่สิบหกใช่ไหมคะ
ไม่นะ ไม่ติวให้นะ
ไม่ติวนะไม่ติวใช่ไหมคะ
ไม่ติวแล้วค่ะ ระดับคุณพี่ สามจุดแปด สามจุดเก้า เนี่ยค่ะ ไม่ติวแล้วค่ะ
ถ้าถ้า เท่ากับว่าเราต้องเรียน
อาจารย์ติวหน่อยเลยค่ะ
โซ่กระติวอยู่เหรอคะ
เราต้องเรียนอีกสองครั้งใช่ไหมครับอาจารย์
อะไรนะ อะไรนะ
สอนไปก็บอกข้อสอบไปอยู่เนี่ยค่ะ ติวแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอาจารย์ให้ A หมด รู้ไหมคะว่าถ้า A ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น อาจารย์ต้องทำบันทึกแจ้งมหาวิทยาลัยเพื่อชี้แจงนะคะ พูดจริงนะคะพี่
โอ้ อย่าให้อาจารย์ลำบากเลยค่ะเกียรตินิยมเราไม่ต้องเอาก็ได้พี่
เอาสิเอางั้นเอาซีเนาะ
<laughs>
ซีก็พอพี่ซีบวก
เอาไปเถอะค่ะ
อาจารย์ครับอย่างนี้เราก็ต้องเรียนอีกสองหนถูกไหมครับแล้วค่อยสอบหรือว่ายังไงครับ
เราไม่เรียนค่ะคุณพี่ขา
อ๋อไม่เรียน
วันที่ยี่สิบสามเราไม่ได้เรียนไม่ใช่หรือคะอาจารย์
วันที่ยี่สิบสามเป็นสัปดาห์ภาษาอังกฤษ
สัปดาห์ภาษาอังกฤษไม่ต้องเรียนก็เรียนวันที่สิบหกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปสอบ
โอเค
เอาใหม่นะ
อืม
สิบหก และยี่สิบสาม ให้อ่านหนังสือ
อ๋อไม่มีการเรียนการ
อ๋อ
ค่ะ
สอนโอเค
สิบหก อาจารย์จะทำข้อสอบออนไลน์ ทุกท่านไปอ่านหนังสือ
ครับ
ยี่สิบสาม เนี่ย มหาวิทยาลัยหยุดอัตโนมัติ เพราะเป็นสัปดาห์ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ดังนั้นเราเจอกันวันที่
สามสิบ
สามสิบ
เอ่อวันวันวันที่สามสิบต้องเข้าห้องก่อนหรือเปล่าครับหรือว่าอาจารย์จะส่งลิงก์ข้อสอบให้เลยครับ
ก็ก็เข้าห้องมาในออนไลน์
โอเค
ปั๊บ เสร็จแล้วพอ พอเข้ามาแต่วันนั้นขอความกรุณาเปิดกล้องนิดนึง เพราะเป็นการสอบ
ครับได้ครับ
นะคะ
ได้ครับ
อาจารย์จะส่งลิงก์ข้อสอบให้เมื่อทุกคนเข้ามาพร้อมแล้ว
ครับผม
ใช้เวลาแค่ไหนคะอาจารย์
ถ้าหกสิบข้อก็ชั่วโมงครึ่งค่ะ
เอ่อหนึ่งเก้าสิบนาทีนะคะ
ค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ข้อสอบไม่ยาก เดี๋ยวออกข้อสอบเสร็จ
ไม่ยาก
เดี๋ยวออกข้อสอบเสร็จ จะแจ้งรายละเอียดว่าออกกี่ข้อ ไปเน้นหัวข้ออะไร
อู้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
คะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ที่เน้นหัวข้ออะไรนี่แหละค่ะที่อยากจะได้
ได้เลยค่ะ
เป็นวิชาฮิวใจอีกวิชาอาจารย์
ยินดีค่ะ ขอบคุณมากที่ตั้งใจเรียนค่ะ
อาจารย์คะรุ่นเนี้ยเขารุ่นได้หน้าลืมหลังค่ะอาจารย์
<laughs> คุณพี่